ก็ถือว่าเป็นมาตรการความปลอดภัยบนทางม้าลาย ก็คงจะมีไม่กี่ประเทศในโลก <laughs> ว่างั้นเถอะนะครับที่คนข้ามถนนทางม้าลาย แล้วมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุ มีโอกาสถูกรถชน เราก็เห็นมาเยอะ เขาก็เลยเนี่ยนะครับ ย้ำนะครับว่ารอบนี้ไม่หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายนี่นะครับ ปรับไม่เกิน 4,000 บาท เดิมเนี่ยก็มีอยู่แล้วนะ <laughs> เดิมนี่ปรับ 1,000 บาทอยู่แล้ว รอบนี้เพิ่ม 4 เท่าเลย ไม่เกิน 4,000 บาทแถมถูกตัดแต้มอีกทำความเข้าใจกันอีกครั้งนะครับ ว่าทุกคนที่ขับรถที่ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยทุกคนต้องมีใบขับขี่ คนที่ไปขับรถคนที่ไปขี่รถจักรยานยนต์ไม่มีใบขับขี่นั้น มีความผิดนะ ปัจจุบันต้องมีใบขับขี่ทุกคน และทุกคนที่มีใบขับขี่ก็จะมี 12 คะแนนเป็นทุนเดิม เก็บไว้ หวงแหนให้เต็มที่รักษาให้ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดไปทำความผิดกฎจราจร ประมาณ 20 ฐานความผิดก็จะถูกตัดคะแนน 1 คะแนน 2 คะแนน 3 คะแนน 4 คะแนน แล้วแต่ฐานความผิด ผิดน้อยโดน 1 ผิดมากโดน 4 ถูกตัดไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเหลือ0โอ้โหแสดงว่าผิดกฎจราจรกระฉูดเลยนะครับ ก็จะถูกพักใบขับขี่ 90 วัน และที่สำคัญในช่วงที่ถูกพักใบขับขี่เนี่ยถ้าเกิดฝ่าฝืนไปขับรถไปขี่มอเตอร์ไซค์อีกเนี่ยแล้วถูกตำรวจจับได้เนี่ยจำคุก 3 เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาทเนี่ยทั้งจำทั้งปรับอีก ก็ไปโหลดแอปนี้เลย DPSC ขับดี ไปโหลดมาเรียบร้อยแล้ว เขาจะบอกเลยว่าผมมีอยู่กี่คะแนนเห็นไหมฮะ บอกเลย 12 คะแนนจำนวนใบสั่งคงค้าง 0 เคารพกฎจราจรดีที่สุดจะได้ปลอดภัย